Samsung Z Fold7 Z Flip7 รับประกันยังไง มี Samsung Care Plus ไหม ถามกันเข้ามาเยอะมาก ๆ นะผมสำหรับการรับประกัน Samsung Galaxy Z Fold7 Z Flip7 Flip7 FE ในปีนี้นะผม และ Samsung ก็ได้เปลี่ยนเงื่อนไขการรับประกันนิดหน่อยนะผม โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะรับประกันให้ 1 ปีนะผมทุกรุ่นนะ ส่วนหน้าจอทาง Samsung พิเศษเลยนะ มอบการรับประกันหน้าจอให้ถึง 2 ปีด้วยกันนะผม ถ้าไม่ใช่แบบจอแตกหรือว่าแบบว่าโดนรถเหยียบนะ ถ้ามันพังด้วยตัวของมันเองเนี่ยซัมซุงรับประกันหน้าจอซ่อมฟรีให้ 2 ปีด้วยกันนะผม ส่วนใครที่ใช้มือถือไม่ระวังนะ หรือว่าซุ่มซ่ามหน่อยนะซัมซุงก็มีออปชันนะผมสามารถเลือกซื้อ Samsung Care Plus นะผมเป็นประกันพิเศษนะผมสำหรับรุ่น Z Flip7 Flip7 FE เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ 2,990 บาทต่อ 1 ปีนะ แต่ถ้าอยากได้ 2 ปีก็จะจ่ายเป็น 4,990 บาทนะผมจะได้ 2 ปีเลยนะ และถ้าเราเอาไปเคลมนะผมเอาเครื่องไปเคลมเนี่ยจะต้องเสียค่าบริการนะต่อครั้งอยู่ที่ 2,300 บาทนะ แต่เราสามารถเอาไปเคลมกี่ครั้งก็ได้นะภายในระยะเวลา 1 ปี 2 ปีที่เราเลือกซื้อนะผม ส่วน Samsung Galaxy Z Fold7 นะผมราคา Samsung Care Plus เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 4,990 บาทนะผม แต่ถ้าอยากซื้อ 2 ปีล่ะ 2 ปีอยู่ที่ 8,590 บาทนะผม และถ้าเราเอาไปเคลมนะผมจะมีค่าใช้จ่ายต่อ 1 ครั้งน่ะอยู่ที่ 3,300 บาทนะผม และเหมือนเช่นกันนะ เราสามารถเคลมกี่ครั้งก็ได้นะผม 1 ปี 2 ปีตามระยะเวลา Care Plus ที่เราเลือกซื้อนะผม และนี่ก็เป็นเงื่อนไขการรับประกันอันใหม่ล่าสุดนะผมของ Samsung Galaxy Z Fold7 Z Flip7 Flip7 FE ในปีนี้นะผมและถ้าเพื่อนๆสนใจมือถือเหล่านี้นะผมก็สามารถสอบถามมาที่ AOBmobile ของเราได้นะผมทุกรุ่นเลยนะผมของเราเป็นเครื่องศูนย์รับประกันศูนย์1ปีนะผมแต่ราคาถูกกว่าเครื่องเหมือนกันแต่ราคาย่อมเยาวกว่าที่ศูนย์นะผมรับรองเราดูแลหลังการขายนะผมพร้อมให้คำแนะนำปรึกษาว่าเลือกรุ่นให้ตรงกับการใช้งานของท่านได้เลยนะผมฝากด้วยนะผมถ้าคิดถึงมือถือดีๆสักเครื่องนะผมต้องที่ร้าน AOB Mobile ชั้น